เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนที่เข้ามาดูช่อง CREPE EiEi กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำปกเหมือนเดิมครับ แต่ผมก็จะสอนละเอียดและก็สวยกว่าเดิมประมาณ100เท่า1,000เท่าเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ดู ตอนแรกที่ผมสอนก็อย่าลืมกดตัวไอข้างบนนะครับ เอาละครับไปสู่ช่วงขั้นตอนการสอนกันเลยดีกว่า อย่างแรกเราต้องมี3แอปนี้เลยนะครับ แบบที่ผมสอนก็จะมีพวกตัวหนังสืออะไรด้วยนะครับ เราต้องใช้3แอปนี้นะครับเอาละครับแอปแรกก็จะเป็นแอป PSCC นะครับ เราก็ไปหาโหลดได้ตาม ลิงก์ในช่องผมนะครับ ลองหาดูในช่องผมอะคลิป ประมาณ2คลิปที่แล้วอะ แล้วก็แอปต่อไปก็ แอปนี้ครับ Pixel Lab นะครับ นี่ แล้วก็แอปลบรูปพื้นหลังอะไรลบพวกพื้นหลังนะครับ ไปหาเอาครับตาม Google หรือว่าตาม Play Store อะไรพวกนี้ก็ไปหาเอานะครับ ไปหาโหลดเอา ใช้ได้ทุกแอปครับ เอาแค่ลบพื้นหลัง แรกแล้วก็ไป แคปรูปเหมือนเดิมเลยครับ แคปรูปหน้าโปรไฟล์แล้วก็ท่าเต้นที่เราต้องการจะใส่นะครับ นี่ แล้วเราก็ไปเข้าแอปลบรูป ลบพื้นหลัง เราก็เข้าไปนะครับ แล้วเราก็เลือกรูปของเรามานะครับ นี่ครับ พอเราเลือกรูปมาเสร็จแล้ว เราก็เอา ตรงสี่เหลี่ยมนี้เข้าไปให้มันแคบที่สุดนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช้นะครับ ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็กดติ๊กถูกเลยนะครับ ข้างบนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เลือกเป็นระดับที่2ครับ เผื่อเราลบ ไม่หมดครับ นี่ครับ เลือกระดับที่2กดเซฟไปเลย ปึ๊บ เซฟเสร็จก็ติ๊กถูกนะครับ เอาละครับ ต่อไปเราก็เข้าไปแอป Pixel Lab กันเลยนะครับ กดไปนะครับ ตึ๊บ หลายๆคนโหลดแล้วก็อาจจะเป็นสีฟ้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมโหลดเป็นแบบ mod นะครับ ถ้าเกิดว่าผมหาลิงก์ mod เจอเดี๋ยวผมจะเอามาแจกข้างล่างคลิปเลยนะครับ แล้วกดยกเลิกไปครับ แล้วเราก็พิมพ์ชื่ออะไร ของเราไปนะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ฟอนต์ค่อยสวยหน่อย เนี่ยผมก็จะเป็นเอา CIPE Keep นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เอาใหญ่ๆหน่อย แล้วเราก็กดไปตัว A แล้วเราก็เลือกไปที่ฟอนต์ แล้วเราก็หาฟอนต์นะครับ ฟอนต์ฟรีก็ได้หรือว่าฟอนต์ที่เราโหลดมาก็ได้นะครับ แต่ผมก็จะเอาฟอนต์ที่เราโหลดมานะครับ นี่ครับ ผมก็จะใช้เป็นฟอนต์นี้ เลยนะครับ นี่ มันก็จะได้ประมาณนี้ ใครที่อยากทำโทนสีอะไรเราก็ ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำโทนสี เหลืองแดงพวกโทนไฟ โทนวันหน้าร้อนนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน เราก็กดไปที่ color นะครับ ทางสีปุ๊บ แล้วเราก็เอาเลือกช่องที่2ครับ แล้วเราก็ไปใส่ระดับสีนะครับเนี่ย ปุ๊บ แล้วเราก็มาเลือกเอานะครับ เลือกใส่สีเอา ของข้างให้มันเป็นสองฝั่งอย่างนี้นะครับ ให้มันไล่สีอะครับ กดตกลงไป กดติ๊กถูกไปนะครับ แล้วเราก็เข้าไปตรงนี้ครับ นี่ ที่มันเป็นวงกลมอะเส้นวงกลมอะสีเข้มอะเปิดไป เพื่อมันจะเป็นกรอบของตัวหนังสือครับ เพื่อให้มันหนาๆหน่อย ประมาณสัก7 ถึง 10ครับ ผมก็จะเอาประมาณ7นะครับ แล้วเราก็กด copy ครับ copy ไปปุ๊บ เราก็จะได้2อันประมาณนี้ อันนึงเราก็จะเทสีเป็นสีดำไปเลย นะครับ พอเราได้สีดำแล้ว แล้วเราก็มาประกบกันเลยนะครับ ให้มันเหมือนเป็น 3D อะครับ นี่เอาสักประมาณนี้ แล้วเราก็ไปช่องนี้ครับ ช่อง ที่4ครับ ปึ๊บ นี่ครับ อันที่เป็นตารางหมากรุกอะเปิดไปปึ๊บ แล้วเรากดข้างบนครับ ข้างบนตรงกลางครับ แล้วก็ save to gallery ปึ๊บ พอเราเซฟเสร็จแล้วเราก็เข้าแอป PSCC กันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่แอป PSCC โอ้ย พูดผิดตลอดเลยครับ และตอนนี้ผมก็จะสอนเป็นภาษาจีนนะครับ แปลว่าภาษาอะไร ภาษาจีน จีนนะครับ เราก็กดเหมือนเดิมนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วครับ สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วก็อย่าลืมกดตัวไอข้างบนครับ แต่ผมเด้งขึ้นให้ แล้วเราก็กดนี่ครับ ช่องที่4นะครับ แต่ผมสอนเป็นช่องนะครับ ผมอ่านไม่ออก กดไปปุ๊บ เอาอันแรกครับเป็น100 เอ้ย 1280นะครับ นี่2เป็น720นะครับ แล้วกดสีฟ้าไป ปึ๊บ นี่ เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมเลย แล้วเราก็กดบวก ขวาทางขวาครับ นี่ แล้วมันมี layer ว่างอยู่ แล้วก็กดบวกนะครับ แล้วก็กดอันแรกไป2ครั้งครับ แล้วก็ไปเอารูปโปรไฟล์ของเรามาครับ หาไฟล์ รูปโปรไฟล์ของเรามานะครับ เนี่ยครับ พอเราเอามาเสร็จแล้วเราอย่าไปทำอย่าเพิ่งขยับนะครับ เพื่อความเป๊ะนะครับ กดติ๊กถูกไปก่อนครับ ติ๊กถูกปุ๊บ แล้วก็ไป เนี่ยครับ กดขวามือเหมือนเดิมครับ ไม่ได้เอารูปเพิ่มนะครับ แล้วกดตรง layer ซ้อนกันครับปุ๊บ แล้วให้มันโปร่งใสสักหน่อยครับ นี่ ลดไปสัก80-70 แล้วเราก็กด ออกแล้วก็ มันจะมี4ช่องข้างบนครับแล้วกดตรงนี้คล้ายๆเลข8ครับปึ๊บแล้วกด สี่แยกไฟแดงครับ ปึ๊บ แล้วเราก็มาปรับครับเพื่อเราจะได้เห็นว่ามันอยู่ในตารางเราไหมแล้วก็เอียงครับ เอียงสัก4องศานะครับที่ผมใช้ประมาณ4-6องศาครับ แล้วก็ปรับไปให้มันเต็มกรอบนะครับนี่ นะครับประมาณนี้ สำหรับ บางคนก็ทักมาให้ผมสอนซูมภาพ สอนเอียงภาพเพื่ออะไรครับมันก็ง่ายๆแต่ไม่เป็นไรผมก็สอนไปนะครับ สอนให้แล้วนะครับแล้วกดติ๊กถูกไปนะครับขวามือครับข้างล่างปึ๊บ แล้วกดข้างล่างครับแล้วกดสี่เหลี่ยมซ้อนกันเพิ่ม layer ให้เป็น 100% นะครับ ปึ๊บนี่มันก็จะได้ชัดประมาณนี้เลย พอเราได้ชัดแล้วเราก็เห็น layer ว่างตรงนี้ไหมครับ แล้วเราก็ดันขึ้นไปปึ๊บแล้วกดตรงเลข8เหมือนเดิมครับปึ๊บแล้วก็เทสีครับ เทสีเป็นสีดำนะครับเอาสีดำนี่ครับหลายคนว่าถามว่าทำไมผมก็จะทำมาเป็นเงาครับแล้วกดข้างล่างขวามือเหมือนเดิมครับมุมขวา แล้วกด layer ที่มันซ้อนกันแล้วก็ปรับสัก 30-50 ครับ เราไม่ต้องเอาเข้มเยอะนะครับ ผมก็จะปรับสักประมาณ40กว่าๆไม่เอาดีกว่าเอาสัก ประมาณ35ก็พอดีนะครับ แล้วกดบวกเหมือนเดิมครับบวก ไปเอารูปที่เราตัดมานะครับ แล้วเราก็มาจัดท่าทางของเรานะครับ ผมก็จะเอาประมาณนี้ เอาเอียงขวา ปึ๊บนี่ สำหรับตัวหนังสือก็ทำไปทีละขั้นตอนกันนะครับ อันนี้ผมก็จะเอา ดินสอครับนี่ครับกดซ้ายมือปุ๊บแล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับช่องที่3แล้วก็เลื่อนเป็นรูปพู่กันนะครับต้องเลื่อนเอานะครับ แล้วก็ ถ้าปรับผมก็จะปรับประมาณนี้ครับ สำหรับใครที่ปรับไม่เป็นหรือว่าอะไรผมก็จะปรับประมาณนี้เลย10 0% 100 100% นะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ได้ขยับอะไรนะครับ นี่ครับ แล้วกดช่องที่2ครับแล้วก็เอาสีอะไรก็ได้ครับแต่ผมใช้สีเหลืองครับ เอาตามที่คนชอบทุกคนชอบเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับขวามือครับกดเพิ่ม layer แล้วก็ช่องที่2ครับ มันจะเป็น layer ว่างให้เรานะครับนี่ ย้ำนะครับต้องเป็น layer ว่าง ผมก็จะสอนละเอียดหน่อยก็ค่อยๆดูคลิปไปนะครับ แล้วก็ร่างรอบตัวไปเลยครับ เดี๋ยวผมเพิ่มอีกดีกว่าประมาณ14นะครับ นี่นะครับแล้วเราก็ลากไปเลยนะครับ ลากตามตัวนะครับ ตัดภาพตอนผมเสร็จเลยดีกว่า เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็กดตรงขวามือนะครับ มุมขวามือเหมือนเดิมครับปึ๊บ นี่ครับ มันก็จะเป็นมี layer บ้างประมาณนี้เลยใช่ไหมครับ กดตรงนี้ครับ สี่เหลี่ยมซ้อนกันตรงนี้ปึ๊บ เลือกตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกตรงที่มันมีวงเล็บครับนี่ครับ ปึ๊บ นี่ มันก็จะเป็นโทนสว่างสว่างประมาณนี้เลยครับ เพื่อทำให้มันเรืองแสงนะครับ แล้วกดข้างบนครับ ข้างบนมันจะมีสี่ช่องแล้วก็กดตรง F F X หรือว่า F X อะไรประมาณนั้นนะครับ กดตรงช่องตรงกลางครับเหมือนเดิมเลย แล้วก็เอาสีแดงครับ เพิ่มไปเยอะๆหน่อยครับ นะครับ ผมว่ามันตรงนี้มันติดปากไปสักหน่อยผมขอลบก่อน เพิ่มไปเยอะๆหน่อยครับ ประมาณ30นะครับ รอบนี้ผมก็จะทำประมาณ30นะครับ กดถูกต้องไปปุ๊บนี่ก็จะประมาณนี้ กดตรงเอฟเฟกครับ แล้วก็กดช่องที่2ครับ นี่ครับ มันเป็นช่องที่2นะครับ มันมีหลายช่องนะครับ กดช่องที่2ปุ๊บ นี่ครับ กดตรงนี้ที่มันเป็นเบอร์ซ้ายมือซ้ายมือตรงกลางอ่ะ ปุ๊บ ผมก็จะสอนไปช้าๆหน่อยครับ เลือกตามที่เราชอบเลยครับ อันนี้ เลื่อน นี่ ใช้ประมาณนี้นะครับ ใครที่จะปรับตามผมก็ปรับได้นะครับ นี่ผมก็จะเอาประมาณนี้เลยครับ แล้วผมก็จะมาเพิ่มอีกครั้งครับ เพิ่มสีครั้งแต่เพิ่มแบบศูนย์นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ รอบที่2ผมใส่เอฟเฟกต์เป็นศูนย์นะครับ นี่ครับ เป็นศูนย์นะครับ ใส่แค่2รอบพอนะครับ ไม่ต้องเอา3รอบนะครับ เดี๋ยวมันไม่สวยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำให้ตัวคนเราเรืองแสงนะครับ กดไปที่ layer ตัวคนเรานะครับ ตัวละครเราเนี่ย ปึ๊บ แล้วกดบวกไป แล้วกด copy layer อันที่3นะครับ นี่ครับ อันที่3นะครับ ปึ๊บ เราจะได้ตัวละครเรามี2 layer เอา layer นี้ครับ layer ที่เราเพิ่มมาข้างบน อันข้างบนครับ กดไปปึ๊บ แล้วกดสี่เหลี่ยมครับ สี่เหลี่ยมเนี่ย แล้วกดอันวงเล็บให้มันเรืองแสงครับ นี่ จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ลดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปรับเป็นเบอร์อะไรตามที่เราชอบเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ พอเราได้ประมาณนี้เสร็จแล้วก็เพิ่มตัวหนังสือเลยนะครับ ไป layer อันบนสุด แล้วก็เพิ่มอันข้างบนข้างบน แล้วไปหาคำว่า Pixel Lab นะครับ หาแล้วก็จะได้ฟอนต์ประมาณนี้ครับ สวยๆประมาณนี้เลย ก็มาจัดแจงให้มันอยู่ตรงที่ที่มันสวยงามครับ กดถูกต้องไปเลย เราจะได้ประมาณนี้มันก็จะไม่สวยไม่สวยใช่ไหมครับ เราก็เพิ่มตรงนี้ครับ กดบวกไป Copy Layer เหมือนเดิมครับ กดบวกแล้วก็กดอันที่3ครับ ปึ๊บ แล้วก็กดไปช่องสี่เหลี่ยมครับ แล้วก็ปึ๊บ แล้วเพิ่ม layer ตรงนี้ครับ ให้มันสว่างเหมือนเดิมครับ อุ๊ย กดผิด ปึ๊บ นี่ แล้วก็กดไปลงเอฟเฟกต์ครับ ปึ๊บ ไป ตรงนี้ครับ ตรงกลางครับ ปึ๊บ ปรับองศาอะไรแล้วก็ปรับไปครับ นะครับ ปรับตรงเบอร์ครับ ให้มันเบลอๆหน่อย ประมาณนี้เลย ครับ พอเราได้ประมาณนี้เสร็จเราก็ ทำ นะครับ เอารูปพวกเอฟเฟกต์ เอ้ย พวกรูปประกอบอะไรของเรามา ผมก็จะเอารูปเป็น heroic นะครับ เอาผมหาก่อน รูป heroic ผมอยู่ตรงนี้ ใครที่อยากได้ก็คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมแจกให้ นะครับ นี่ครับ ผมก็เอา heroic ซีซั่นนี้นะครับ ซีซั่น2อ่ะ ใช่ปะ ประมาณนั้นแหละ จัดเอียงๆสักหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ให้มันใหญ่ๆนะครับ จะได้ประมาณนี้ กดถูกต้องไป ปึ๊บ จะเลื่อนละ เครื่องตัดหญ้ามา แล้วเราก็ Copy เหมือนเดิมเลยครับ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าเขาตัดหญ้าข้างบ้านครับ กดอันที่3ครับ ปึ๊บ แล้วก็ ทำให้เป็นสีสว่างเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ นี่ สวยขึ้นแล้ว เอาละครับ พอเราได้ประมาณนี้เสร็จแล้วก็มาทำให้ พวกรูปข้างหลังเรามีความน่าสนใจขึ้นนะครับ โดยการ เรากดที่ดินสอนะครับ สมมติว่าเราเอาพื้นหลังเป็นโทนสีเขียวเราก็เอาสีเขียวนะครับ เขียวอ่อนๆนะครับ เอาสัก10พอนะครับ เราได้10แล้ว แล้วเราก็ตีตารางไปเลยครับ นะครับ พอเราตีตารางเสร็จมันเห็นซ้อนหัวอย่างนี้ แล้วก็เอาไป layer ข้างล่าง รูปคนเรานะครับ รูปตัวละครเราอะ คนเราอะไร ปึ๊บ นี่ แล้วก็จะได้ประมาณนี้เสร็จปึ๊บ เอาผมตีตรงกลางเลยดีกว่า ปึ๊บ นี่ พอได้ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ทำให้มันเรืองแสงเหมือนเดิมนะครับ โดยการเอา เสียงจ้า ตรงนี้ไปปึ๊บ นี่ มันก็จะสว่างเหมือนเดิม แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ แต่รอบนี้เราก็เอาเป็นสีเขียว ประมาณนี้ครับ ปึ๊บ กดเอฟเฟกต์แล้วก็กดให้มัน ขยับเหมือนเดิม นี่เขาจะไม่ปรับอะไรมากนะครับ ประมาณนี้เลย และตอนนี้เราก็ไม่เห็นตัว ชื่อนะครับ เราก็เข้าไปที่ layer สีดำเราครับ นี่ครับ layer สีดำเรา แล้วกดไปที่ยางลบครับ แล้วเราก็ลบไปครับ นี่ ลบหมดโปรไฟล์เราเลยนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกสีเหลืองครับ สีเหลืองเสร็จปุ๊บ แล้วก็ layer บ้าง เราก็มาระบายตรงขั้นเลยนะครับ นี่ครับ เขียนตามขั้นไปเดี๋ยวเอาสีเหลือง เหลืองส้มนะ เอาตามขั้นไปไม่ต้องเอา เลื่อนหรูอลังการนะครับ เขียนตามมันไปครับ ไม่ต้องเอาสวยอะไรมากหรอกครับ เพราะว่าเราจะเอาไป เบลอเสร็จปุ๊บมันก็จะสวยขึ้นนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วกดไปให้มันสว่างเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ทำมาแล้วหลายคนก็งงครับ เพื่ออะไรครับ แล้วกดไปที่เอฟเฟกต์ครับ แล้วกดเบลอครับ ช่องแรกครับ อันแรกแล้วก็อันแรกเลยครับ เบลอเอา เราจะเอาความสว่างประมาณไหนปรับเลยครับ ผมก็เอาประมาณ นี้เลยครับ ประมาณ 20อ่ะ 20อ่ะ 20นะครับ นี่ ปึ๊บ นี่ เราก็จะได้สวยๆประมาณนี้เลยนะครับ เอาละครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสอนในคลิปนี้ ใครที่ติดใจหรือว่าทำอะไรไม่ถูกก็ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปครับ เดี๋ยวผมก็จะมาตอบเกือบทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าเกิดว่าผมมีเวลานะครับ ผลงานผมก็จะเสร็จประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใกล้จะถึง1,000 ซับแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแจกของขวัญนะครับ ถ้าเกิดว่าถึง1,000 ซับ เอาละครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย